นี่แม่ฝนซื้อน้ำหอมมาฝากแม่ด้วยเนี่ยแบรนด์ดังเลยนะขวดละตั้งหลายหมื่น ยายฟ้าคงไม่มีปัญญาหรอก พูดมากนะยายฟ้าฉันพาแกมาด้วยเนี่ยก็บุญเท่าไหร่แล้ว ดูท่าแกคงไม่เคยได้กินอาหารแพงๆแบบนี้สินะ
ใช่ค่ะ มันแพงเกิน
ฝนให้เงินไว้ใช้นะคะแม่หนึ่งแสนบาท เห็นว่าน้องอ่ะให้เงินแม่แค่เดือนละห้าพัน ฝนสงสารน้องอะค่ะอยากให้เก็บเอาไว้ใช้ เป็นไงกู้เงินได้ไหม
ถือซองมาขนาดเนี้ยไม่ได้มั้งเอาสองแสน
ดีมาก
เนี่ย แล้วทีนี้จะบอกฉันได้หรือยังว่าจะเอาเงินสองแสนไปทำอะไร หนี้เก่าของเจ้าอื่นเขายังใช้ไม่หมดเลยนะฝน
ก็วันนี้วันเกิดแม่และแม่ก็อยากให้ลูกทุกคนไปเจอ
แล้วมันจำเป็นต้องกู้เงินด้วยเหรอวะ
ก็ฉันรู้ไงว่านางฟ้ามันอวดรวย แบบนี้ฉันยอมไม่ได้หรอก
เออเอาเอาเอา อยากไปก็ไป แต่แบ่งเงินให้ฉันด้วยฉันจะไปเข้าบอล
ใครให้แกไปเข้าบ่อน ฉันจะให้แกไปบ้านกับฉัน
โอ้ยไม่ไปหรอกเสียเวลา
ไม่ได้แกต้องไปด้วยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูดีเข้า เร็วเข้าสิ
โอ้ย
ไป
อะไร
เร็วๆ
น่าเบื่อว่ะ
เป็นไงบ้างลูก ขับรถมาตั้งไกลเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ปายคิดถึงแม่มากกว่าค่ะ
<laughs> แม่ดีใจด้วยนะ ที่ลูกได้เลื่อนตำแหน่ง แม่น่ะภูมิใจในตัวหนูมากเลย
สารแนมาหาแม่ก่อน หวังจะเอาหน้าละสิ
ฝน พูดกับน้องดีๆหน่อยสิลูก นานๆเจอกันที อ่ะ แล้วนั่นใครล่ะนะ
นี่คุณออฟค่ะผัวหนูเองเขาเป็นนักธุรกิจ บ้านเขารวยมาก เขาอยากมาเจอแม่ค่ะฝนก็เลยพามา
สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูก อ่ะ นั่งกันก่อนสิลูก
นี่แม่ฝนซื้อน้ำหอมมาฝากแม่ด้วยเนี่ยแบรนด์ดังเลยนะขวดละตั้งหลายหมื่น ยายฟ้าคงไม่มีปัญญาหรอก
ขอบใจลูก แล้วนี่เราสองคนคบกันมานานแล้วเหรอ
ไม่สำคัญหรอกแม่สำคัญที่ว่าเขารวยแล้วก็ดูแลฝนได้ อีกไม่นานเราก็จะแต่งงานกัน ไม่เหมือนยายฟ้าแกจะจะขึ้นคานอยู่แล้วยังหาผัวไม่ได้สักที
ก็ฟ้ายังไม่รีบนี่คะ
ถึงว่าถึงไม่เจริญก้าวหน้าสักทีทำงานเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาทแบบเนี้ยแม่จะภูมิใจได้ยังไง
แล้วพี่ฝนทำให้แม่ภูมิใจหรือยังอะคะ ฟ้าไม่เคยเห็นพี่ฝนโอนเงินให้แม่ใช้เลยสักบาท
ก็ ตอนนี้ธุรกิจฉันกำลังรุ่งฉันก็ต้องเอาเงินไปหมุน เดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้แม่ล้านหนึ่งเลยคอยดู
โอ๊ย เอาละเอาละพอพอ ไม่ต้องมาเลี้ยงดูอะไรแม่ทั้งนั้นแม่ดูแลตัวเองได้
เอ่อ งั้นวันนี้ผมขออนุญาตพาคุณแม่ไปทานข้าวข้างนอกนะครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกลูกกินที่บ้านนี่แหละประหยัดดี
โอ้ยได้ไงล่ะแม่วันเกิดแม่ทั้งทีก็ต้องกินอะไรดีๆหน่อยไม่ใช่กินแต่น้ำพริกผักต้ม ไปเถอะแม่ ไปแต่งตัวเถอะ
เอางั้นก็ได้ งั้นก็คุยกันไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
จ้ะ แม่กินเยอะๆเลยนะคะนานๆทีแม่จะได้กินอาหารดีๆแบบนี้อร่อยไหมคะแม่
ก็ใช้ได้นะลูกแต่แม่ว่ามันไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่
พี่ฝนไม่น่าพาแม่มาร้านนี้เลยนะคะ ฝีมือแม่ทำอาหารยังอร่อยกว่านี้อีกค่ะ
พูดมากนะยายฟ้าฉันพาแกมาด้วยเนี่ยก็บุญเท่าไหร่แล้ว ดูท่าแกคงไม่เคยได้กินอาหารแพงๆแบบนี้สินะ
ใช่ค่ะ มันแพงเกิน
งั้นก็กินซะสิจะได้รู้รสชาติของอาหารแพงๆเดี๋ยวผัวฉันจ่ายให้ไม่ต้องห่วง ใช่ไหมคะคุณออฟ
ใช่ครับ อาหารแค่มื้อเดียวเนี่ย ผมเลี้ยงได้สบาย ขนาดทำบุญตั้งเป็นแสนๆเนี่ย ผมยังไม่คิดอะไรเลยนะครับ นี่แค่อาหารมื้อเดียวเอง
แค่เนี้ยมันแค่ขี้เล็บของคุณออฟค่ะแม่กับฟ้าไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงหรอกค่ะ กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันจ่ายสิคะ
เก็บเงินเอาไว้จ่ายค่าเช่าห้องเถอะยายฟ้าเดี๋ยวตัวเองจะลำบาก ไม่ต้องมาอวดรวยต่อหน้าแม่ อ่ะ กินสิ มองหน้าฝนทำไม แม่คะ นี่ค่ะ ฝนให้เงินไว้ใช้นะคะแม่หนึ่งแสนบาท เห็นว่าน้องอ่ะให้เงินแม่แค่เดือนละห้าพัน ฝนสงสารน้องอะค่ะอยากให้เก็บเอาไว้ใช้
จะเงินมากเงินน้อยมันก็เงินเหมือนกันนะพี่ฝน อย่างน้อยฟ้าก็ให้เงินแม่ด้วยใจ
แต่ก็ให้แม่แค่เดือนละห้าพันเนี่ยนะ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ฉันไม่ให้แม่ขายขี้หน้าใครหรอก
แม่ไม่อายใครหรอกลูก แค่ลูกๆคิดถึงแม่เนี่ย แม่ก็มีความสุขแล้ว
งั้นฝนกลับก่อนนะคะแม่เดี๋ยวออฟเขาต้องไปคุยงานกับลูกค้าต่างประเทศ
งั้นผมลากลับแล้วนะครับแม่ สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
แม่ เอาเงินไปแล้วถ้าไม่พอใช้เนี่ย ก็บอกได้นะคะ นะคะ
นี่ เธอเอาเงินไปให้แม่เธอทำไมตั้งแสนหนึ่งอะ
ก็ฉันอยากเอาหน้าแม่ฉันหมั่นไส้หนังฟ้า
แต่ฉันเสียดายเอาไปเข้าบ่อนซะยังดีกว่า
จะบ่นทำไมเนี่ยเงินเหลือตั้งเกือบแสนเดี๋ยวไปเล่นเอาทุนคืนก็ได้อย่าบ่นนักเลย
แหมแหมแหม ใช้เงินมันสบายจังเลยนะครับคุณนายฝนคุณชายอ๊อฟ
เฮียกร
เฮียกร
เมื่อไหร่จะคืนเงินฉัน นี่จะหลบหน้ากันไปถึงไหนเนี่ยฮะ
ก็ ก็ฉันยังไม่มีนี่
โกหก วันนี้ฉันเจอพวกแกที่ร้านอาหารยังพูดอวดร่ำอวดรวยกับน้องสาวอยู่เลย นี่ตกลงจะคืนดีๆหรือต้องใช้กำลังกันฮะ
อ๋อ ชอบใช้กำลังเหรออย่าใช้กำลัง มาดิ ตัวเท่าลูกหมาเนี่ยฉันไม่กลัวแกหรอกเว้ย
โอ้โห เป็นลูกหนี้แล้วยัง ปากดีจังเลยนะครับ
นะทำไม โอ้โอ้ย โอ้โห นี่นี่มึงกล้าต่อยกูเหรอเฮ้ย
เออ
โอ้โห เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฝน ผู้ชายคนนี้เป็นใครทำไมถึงได้มาทะเลาะกันหน้าบ้านแม่
ผู้ชายคนนี้มันมันจะมาปล้นเงินฝนค่ะแม่แล้วมันก็ต่อยออฟด้วยแม่แจ้งตำรวจเลยค่ะ
โอ้โห มารยาจริงๆเลยนะครับคุณนายฝน ลูกคุณมันติดหนี้ผมกู้มาตั้งหลายแสนไอ้ที่มันให้เงินคุณเป็นแสนเนี่ยแสดงว่ามันไปกู้ที่อื่นมาด้วย
จริงเหรอฝน
ไม่จริงนะแม่
และไอ้ลูกเขยคุณมันก็ไม่ใช่นักธุรกิจอะไรที่ไหนหรอกก็แค่ผีพนันที่เที่ยวกู้เงินเข้าไปทั่วตามบ่อนวงการนี้ไม่ได้กว้างหรอกคุณผมมีหลักฐานหมดแหละ
พี่ฝน พี่ทำแบบนี้ทำไม พี่ไปกู้เงินคนอื่นแล้วมาสร้างภาพกับครอบครัวเราเหรอ
ก็แกมันชอบอวดรวยกับแม่นี่ แล้วแม่ก็รักแล้วก็เชิดชูแต่แก ขืนฉันมาหาแม่แบบจนๆแกก็หัวเราะเยาะฉันสิ
พี่ฝน ฟ้าไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน พี่ฝนเป็นหนี้คุณอยู่เท่าไหร่
สี่แสนห้า
เดี๋ยวฉันจะใช้หนี้คืนให้เอง
ไม่ต้องมาอวดรวยฉันจัดการเองได้
ไม่จริง ถ้าจัดการเองได้คงไม่เป็นแบบนี้ ฟ้า หนูไม่ต้องใช้หนี้แทนพี่ฝนเขาหรอก เดี๋ยวฉันจะใช้หนี้แทนลูกสาวฉันเอง
หมดหนี้แล้วนะ จบสิ้นกันสักที
แม่ แม่เอาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหนอะ
ก็เงินเดือนที่ฟ้าให้แม่เดือนละห้าพันทุกเดือนนั่นแหละ แม่เก็บออมไว้น่ะ
แล้วแม่ไม่เคยใช้เลยเหรอคะ
ใช้สิลูก แต่แม่ก็ใช้เฉพาะจำเป็น เผื่อมีเรื่องจำเป็นต้องใช้ แล้วก็จำเป็นจริงๆ
ถ้าแม่ไม่เต็มใจช่วยฝนอะ แม่ไม่ต้องช่วยก็ได้นะ
พี่ฝน แทนที่พี่จะขอบคุณแม่ แต่พี่กลับมาประชดแม่ แม่เขาหวังดีกับพี่นะคะ
ไม่เป็นไรฟ้า แม่ก็ได้แต่หวังว่าเงินก้อนเนี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฝน แม่อยากให้ฝนเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าหลงระเริงไปกับการพนัน แล้วก็หยุดสร้างภาพอวดรวยไปทั่วรู้ไหมลูก ออฟก็ด้วยนะ เราน่ะเป็นผู้ชายต้องทำตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เริ่มสร้างอนาคตกันได้แล้วนะลูกนะ
พี่ฝนมีอะไรอ่ะก็บอกฟ้าได้เสมอเลยนะคะ ยังไงฟ้าก็คือน้องสาวของพี่
ฝน ขอโทษนะแม่ ฟ้า พี่ขอโทษนะ ต่อไปฝนจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อแม่ เพื่อน้อง
ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมก็เหนื่อยมากเหมือนกันอะที่จะต้องคอยมาหนีหนี้ไปวันๆแบบเนี้ย
แค่ลูกๆคิดได้เนี่ย แม่ก็ดีใจแล้ว แม่จะรอดูความสำเร็จของลูกๆทั้งสองคนนะ
ความรวยและการมีเงินทองมากมายไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีความสุข จงมีชีวิตในแบบที่คุณเป็นและไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อย่าหลงระเริงไปกับสิ่งยั่วยุที่มีอำนาจต่อจิตใจ
ขอบใจลูก
อะไรต่อ
ลืมแม่ต่อ
แล้วเรา
และเราสองคนคบกันนานหรือยัง
ไม่สำคัญหรอกแม่สำคัญที่ว่าเขารวยแล้วก็ดูแลฝนได้อหย่างว่าลืม
อ่าโอเค
นี่ พูดมากเลยยายฟ้าฉันให้แกมาด้วยเนี่ยก็บุญเท่าไหร่แล้ว ดูท่าแกคงไม่มี
ไม่เคย
ไม่เคย
เราเหรอ
และคิ้วใส่เขา
เรานั่นแหละงั้นฝนกลับแล้ว
เราคนเดียวอ่ะ
แล้วไม่ยัดเงินใส่มือเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณออฟก็ต้องรีบไปคุยงานกับลูกค้าต่างประเทศ
อ่าฮะแล้วแล้วก็
หนูก็อ่ะ
ยื่นเงิน
แล้วก็ยื่นเงินแล้วก็ผมกลับ
ยัดใส่มือ
นี่ เธอเอาเงินไปให้แม่ทำไมตั้งตั้งขอโทษห้าหมื่น
ตั้งเงอะ
แสนหนึ่งเดี๋ยวนะเราเคยเรียกกันหรือยังเราเคยเรียกกันว่าอะไร เฮียกรเฮียกร พร้อมกันไง คิดว่าคิดว่าหันมามองคิวไอเราก็อ่ะโอเครู้กัน
โอ้โห มารยาจริงๆเลยนะครับ
โอ้โห
ได้แล้วได้ยินไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ เดี๋ยวขอโทษ มันเร็วไปไหม
แม่แจ้งความเลยค่ะ
โอ้โห มารยาจริงๆเลยนะครับคุณนายฝน
ไปแล้ว
เขาพักกินข้าวกันแล้วครับ
นี่
แล้วก็หยุดสร้างภาพอวดรวยทั่วไปทั่วรู้ไหมลูก
ทัวไปทั่ว
จะพ้นแล้ว
ทัวไปทั่วทัวไปทั่ว
ที่แม่ได้เลย
ผู้กำกับเขาอยาก
ขอโทษ
เขาอยากให้เราขอคอน